ทำไมต้องตีความทำไมไม่ระบุให้ชัดเจนไปเลยล่ะพูดได้คำเดียวว่าคอ เออให้คอเนี่ยกูตีความเอาเองว่ามึงให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใช่ป่ะเพราะเขาเป็นคนออกกฎกระทรวงตัวนี้ถ้ามึงจะให้คอเขาเนี่ยมึงไปที่กระทรวงมหาดไทยเลยเวลาท่านเดินลงมาเนี่ยท่านอนุทินมึงก็ให้คอไปตรงนั้นมึงมาให้คอใต้คอมเมนต์เนี่ยเขาไม่รู้หรอกมึงให้ตรงนี้มันก็โดนกูไปด้วยเด
พี่ช่วยตอบกฎหมายเป็นสไตล์คนตื่นธรรมให้หน่อย
อ่ะใครยังไม่รู้เรื่องก็ย้อนกลับไปดูก่อนนะเรื่องประกาศกฎกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวเรื่องระยะเวลาการเล่นการพนันน่ะซึ่งวงเล็บว่าเป็นประเภทขอทำไมไม่เขียนบัญชีกบัญชีขออ่านไหนเล่นได้เล่นไม่ได้กูงงหมดแล้ว มึงก็สมควรงงแล้วถ้ามึงจะอ่านแค่สามบรรทัดเราจะรู้กฎหมายทั่วประเทศไทยเนี่ยกูอธิบายไว้แล้วทั้งคลิปว่าพรบการพนันเนี่ยมันมีบัญชีกและบัญชีขอบัญชีกคือไม่สามารถขออนุญาตให้เล่นได้ส่วนบัญชีขอเนี่ยมันมีแค่บางประเภทที่ขออนุญาตให้เล่นได้แต่ต้องขอให้ถูกต้องไอ้เรื่องกำหนดระยะเวลาตามกฎกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันออกมารองรับบัญชีขอว่าการพนันประเภทไหนขออนุญาตแล้วเล่นได้เวลาไหนแต่สิ่งที่มึงงงเนี่ยมึงคือไพ่ต่างๆถูกไหมคือไอ้ไพ่ที่ขออนุญาตเล่นได้เนี่ยมันกำหนดไว้ว่าหนึ่งเป็นไพ่นกกระจอกสองไพ่ต่อแต้มแล้วก็ไอ้ไพ่ต่างๆเนี่ยมันมีความหมายถึงการพนันประเภทขอซึ่งมึงต้องไปดูในกฎกระทรวงมหาดไทยเป็นรายชนิดการพนันในเนี่ยที่กูไปหาดูมาให้เนี่ยมันก็จะมีไพ่ผ่องไทยหรือว่าไพ่ตองที่มันขออนุญาตเล่นได้ไพ่ต่างๆในที่นี้มันจึงหมายรวมแค่จำเพาะไพ่ที่ขออนุญาตเล่นได้ไม่เกี่ยวกับป๊อกเด้งไม่เกี่ยวกับดัมมี่มึงต้องดูมึงต้องแยกกฎหมายต้องดูจากกฎหมายใหญ่ย้อนลงมากฎหมายเล็กทีละอันไม่ใช่อ่านเจ็ดบรรทัดมึงสมควรงงแล้วแหละ ระวังนะคุณมั่นใจว่าจะไม่ได้นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จอยู่วงเล็บไพ่ต่างๆไพ่ต่างๆกูอธิบายไว้หลายรอบแล้วนะมึงไปย้อนดูเอาแล้วกัน แถวบ้านเล่นแล้วตำรวจไม่จับกลัวหนึ่งห้าเจ็ดเพราะคำว่าไพ่ต่างๆมึงลองโทรมาบอกกูไหมว่ามึงเล่นที่ไหนเวลาไหนเอาเรื่องจริงเนี่ยมึงกล้าโทรมาบอกไหมเดี๋ยวกูจะดูดิว่าถ้ากูโทรไปบอกเนี่ยตำรวจเขาจะจับมึงไหมหรือไม่งั้นเย็นเนี่ยมึงไปเลยสิบแปดนาฬิกาจนถึงยี่สิบสี่นาฬิกาเนี่ยมึงไปข้างโรงพักใกล้บ้านมึงเลยแล้วมึงเปิดวงเก้าเกข้างโรงพักเนี่ยกูจะดูดิว่าตำรวจเขาเห็นเขาจะจับมึงไหม